อ่าอันนี้วิถีจิตโดยบุคลาธิษฐานนะครับ ท่านบอกว่า อารมณ์ที่มาปรากฏในแต่ละทวารนะเปรียบเหมือน คนมาสมัครงานนะครับ สังเกตนะครับ อตีตภวังค์เขาเรียกอารมณ์ปรากฏนะครับเหมือนคนมาสมัครงาน นะครับภวังคจลนะ นะครับท่านบอกว่า อารมณ์มากระทบกับประสาทตาประสาทหูพวกนี้เป็นต้นนะครับท่านบอกว่าอุปมาเหมือนคนสมัครงานมาเคาะประตูนะครับมาเคาะประตูหรือมากดกริ่งก็ได้เนาะเดี๋ยวนี้ นะครับดวงที่สามชื่อภวังคุปเฉทะทำหน้าที่ตัดกระแสภวังค์คือทิ้งอารมณ์เก่านะทิ้งอารมณ์เก่าก็เหมือนกับพอมีคนเคาะประตูแล้วก็มีการปลดล็อกประตูนะครับปลดล็อกประตู พอปลดล็อกประตูได้เนี่ยก็เรียกประตูพร้อมที่จะพร้อมที่จะเปิดแล้วนะครับ ปัญจทวารวชนะทำหน้าที่เปิดรับอารมณ์ใหม่เหมือนคนเปิดประตูนะครับเหมือนคนเปิดประตู เมื่อมีคนมาเคาะประตูนะครับก็มีการปลดล็อกแล้วก็เปิดประตูให้เขาเข้ามา จักขุวิญญาณหรือทวิปัญจวิญญาณสิบดวงใดดวงหนึ่งนั่นแหละนะครับ ทำหน้าที่เห็นเป็นต้นก็จะเปรียบเหมือนแผนกต้อนรับนะครับ แผนกต้อนรับก็ต้องมาต้อนรับทักทายกับอารมณ์นะครับอ่าเช่น ถามว่าสวัสดีค่ะนะฮะชื่ออะไรคะนะครับก็บอกอ่าผมชื่อสมบัติครับมาติดต่อเกี่ยวกับอะไรคะเขาบอกอ๋อผมมาสมัครงานตามที่คุณลงประกาศไว้นะครับก็บอกอ๋อโอเคค่ะคุณเตรียมเอกสาร เกี่ยวกับการสมัครที่ลงประกาศไว้ครบไหมคะอ๋อผมเตรียมมาครบหมดแล้วครับนะครับดังนั้น ไอ้ตัวทวิปัญจวิญญาณหรือจักขุวิญญาณตัวเป็นต้นนี่แหละทำให้แผนกต้อนรับก็มีหน้าที่แค่นี้แหละนะครับก็คือเห็นรูปอารมณ์ อุปมาเหมือนมีการ ทักทายต้อนรับเล็กน้อยแล้วก็หมดหน้าที่ จากนั้นก็ก็ต้องให้สัมติชนะนี่แหละที่บอกว่าเป็นตัวพาส่งนะครับเป็นตัวรับอารมณ์ต่อนี่แหละเขาบอกอ้าว คุณสัมติชนะคุณเป็นแผนกพาส่งแต่คุณรับคุณคนนี้ไปแผนกบุคคลทีนะครับ รับพาคุณคนนี้พาพาไปแผนกบุคคลให้ทีสัมจิตชนะก็มีหน้าที่แค่พาเขาไปส่งนะครับโดยไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรเหมือนกับไอ้ปัญจทวารวชนะคนเปิดประตูแหละ เปิดประตูก็เห็นไอ้คนที่เดินเข้ามาก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรมาทำอะไร นะครับ สันติเลนสัมจิตชนะก็เช่นกันให้พาไปส่งฉันก็พาไปส่งแผนกบุคคลก็หมดหน้าที่ฉันยังไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรด้วยซ้ำไปนะครับเขาก็รู้อารมณ์เท่ากับ ปัญจทวารวชนะคนเปิดประตูนั่นแหละ นะครับจากนั้น สันติรณะเปรียบเหมือนแผนกบุคคลนะครับเมื่อรับอารมณ์มานะรับคนมาสมัครงานมาเขาก็ต้องไต่สวนไต่สวนคือสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ รายละเอียดเลยว่าอ้าวคุณเอาเอกสารครบขอดูหน่อยนะครับนะครับเออ นะฮะแล้วก็ถามสัมภาษณ์เคยทำงานที่ไหนมาบ้างเออเคยทำงานแผนกอะไรเงินเดือนเท่าไหร่นะครับหรือว่ามีครอบครัวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะเก็บข้อมูลของคนสมัครงานนี่แหละนะครับหรือของอารมณ์นั้นนะเขาไต่สวนก็เหมือนสัมภาษณ์นั่นแหละ พอไต่สวนสัมภาษณ์เสร็จก็หมดหน้าที่นะครับหมดหน้าที่ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของโวทัพนะนะโวทัพนะคือมโนทวารวชนะนี้แหละ โวทัพนะจะทำหน้าที่ตัดสินอารมณ์นะครับดังนั้น โวทัพนะเปรียบเหมือนผู้จัดการนะครับ ผู้จัดการก็จะมีหน้าที่ตัดสินอารมณ์แหละก็คือรับข้อมูลมาจาก สันติรณะคือแผนกบุคคลนี่แหละนะก็จะได้รู้ข้อมูลเท่ากันนะครับพอได้ข้อมูลเสร็จเนี่ยถ้าเกิดว่าข้อมูลไม่สมบูรณ์เช่นเช่นบอกว่าอารมณ์มันเบาไปและเช่นประสบการณ์น้อยไปหรือวุฒิการศึกษาต่ำไปหรือต้องการเงินเดือนมากไปโวทัพนะก็จะตัดสินให้ไม่มีชวนะ ตัดสินไม่มีชวนะคืออะไรคือไม่รับเข้าทำงานไม่รับเข้าทำงานก็คือไม่มีชวนะ แต่ถ้าอารมณ์ มีกำลังแรงพอหรือแรงมากนะครับแรงปานกลางแรงมากก็เปรียบเหมือนกับ เอ่อคุณสมบัติของคนมาสมัครงานครบถ้วนนะครับครบถ้วน สามารถรับเข้าสมัครการรับเข้าทำงานได้ก็จะตัดสินให้รับเข้าทำงานนะครับพอตัดสินรับให้เข้าทำงานก็จะมีชวนะเกิดขึ้นเสพอารมณ์ ครับเสพอารมณ์เจ็ดขณะนะครับ ส่วนถ้าบอกบางวิถีที่อารมณ์มันมีกำลังแรงมากนะครับเช่นองค์ประกอบสี่อย่างมันสมบูรณ์หมดเลยก็เรียกอารมณ์แรงมากอายุรูปจะเหลืออยู่สองขณะนะครับยังไม่ครบสิบเจ็ด นะก็จะมีตาทารัมพนะมารับอารมณ์ต่ออีกสองขณะนะครับเราถามตาทาทำอะไรอ่ะก็เหมือนกับเออเวลาเหลือนิดหน่อยก็ให้คุณตาทารัมพนะเนี่ยพา พาคุณเนี่ยนะครับคุณสมบัตินี่แหละนะครับไปดูห้องทำงานหน่อยนะครับตาทารัมพนะก็บอกโอ้ได้ครับคุณสมบัติเชิญสิครับอ่าดีใจด้วยนะเขารับเข้าทำงานแล้วนะพรุ่งนี้มาทำงานได้เลยนะครับห้องทำงานคุณอยู่ห้องนี้จบเรียบร้อยคุณสมบัติก็กลับบ้านไปนะก็คือลงภวังค์ <coughs> นะครับฉะนั้นถ้า อุปมานะครับไอการทำงานของอเหตุกะจิตโดยไอทางปัญจทวารวิถีเราจะเห็นชัดเลยนะครับว่าเขา เขาทำงานทำงานกันยังไงนะปัญจทวารชนะเป็นคนเปิดประตูก็คือเปิดรับอารมณ์เข้ามานะครับ ไอ้ทวิสิบเป็นแผนกต้อนรับก็คือมาเห็นหรือมาได้ยินก็คือต้อนรับทักทายกับอารมณ์เล็กน้อย สัมจิตชนะทำหน้าที่รับอารมณ์ต่อก็คือเหมือนแผนกพาส่งนะครับก็ต้องพาอารมณ์ไปส่งให้สันติรณะ สันติรณะเหมือนแผนกบุคคล นะครับทำหน้าที่พิจารณาไต่สวนก็คือสัมภาษณ์ สัมภาษณ์เสร็จ <coughs> ได้ข้อมูลแล้วก็ส่งให้โวทัพนะตัดสินก็เหมือนผู้จัดการนะครับถ้าอารมณ์ ไม่สมบูรณ์นะครับก็คือมีกำลังแรงน้อยไปหน่อยนะครับหรือว่าคุณสมบัติไม่เพียงพอก็ตัดสิน ไม่ให้มีชวนะ <coughs> ไม่มีชวนะเสพอารมณ์แต่ถ้าอารมณ์แรงปานกลางหรือแรงมากนะครับเขาจะตัดสินให้มีชวนะเกิดขึ้นเสพอารมณ์ก็จะเปรียบเหมือนรับเข้าทำงาน นะครับ <coughs> แต่ถ้าอารมณ์แรงมาก อายุรูปเหลือสองขณะก็จะมีตถารัมพนะก็เปรียบเหมือนคนพาไปดูห้องทำงาน ครับก็จบ นะครับการทำงาน <coughs> ตถารัมพนะก็คือไอ้สันติรนะสามดวงนั่นแหละทำหน้าที่ตถารัมพนะได้ด้วยเดี๋ยวเราจะเรียนกันในโอกาสหน้านะครับ ชัดเจนนะครับเดี๋ยวตอนท้าย